รีวิว สาม ตัวละครที่มาพร้อม ตัวละครซีซั่น สาม ยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำ หัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณแลงกวิส ยูโน่ร่างหน่วยรุ่งอรุณสีทอง เอาละครับผม ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่เกม Black Clover M กันอีกแล้ว และเราเนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วเราก็ได้ทางด้านของรีวิวตัวละครซีซั่นแล้วว่าควรเลือกตัวไหนและตัวไหนคุ้มค่าในการปั้นนะ ก็คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวอีกสามตัวละครว่าควรเปิดหาไหมนะครับผม ก็เริ่มที่ตัวแรกกันเลย
アスタは俺のライバルだ。
ตัวแรกครับผม ขอเริ่มต้นด้วยตัวละครอย่างยูโน่ร่างหน่วยรุ่งอรุณสีทอง ก็ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครสีแดง ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งในทางด้านของการ พี วี พี กันเลยทีเดียว สกิลที่สองของตัวละครครับผม เมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยที่ได้รับความเสียหายใบ้หรือใบ้อย่างสมบูรณ์นะ ให้ผล speed เอ้ย ให้ผล เอส พี บวกสองกับตัวเอง ก็ เอส พี นี่ก็น่าจะก็คืออ่าไอ้เต็มแปดนั่นแหละครับ สกิล แอล อาร์ หากพันธมิตรเป็นสายพลัง ให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวเอง โหดมาก กับแค่ตัวเองเหรอวะ อืม กับแค่ตัวเองนะ แล้วก็สกิลที่หนึ่งครับผม หากศัตรูได้รับผลใบ้หรือใบ้อย่างสมบูรณ์ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผล buff เพิ่มคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวเอง และเมื่ออัพขึ้น ห้า ดาวก็จะเป็นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยครับผม แล้วก็สกิลที่สอง โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ที่จะให้ผลใบ้กับศัตรูเป็นเวลา สอง turn ซึ่งใบ้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการ ไม่สามารถใช้สกิลสองได้นั่นเองนะ ก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็คล้ายๆ แอล อาร์ ของ ก็คล้ายๆสกิล แอล อาร์ ของทางด้านของชาร์ลอตเลย ส่วนทางด้านของเมื่ออัพขึ้น ห้า ดาว ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใบ้นะ ก็ไม่ได้เยอะมาก ก็ประมาณหนึ่ง แล้วก็สกิลพิเศษครับผม ให้ผลใบ้สมบูรณ์ครับผม กับศัตรูเป็นเวลา สอง turn เลยนะ โอ้โห เยอะมาก ให้ผลยั่วยุกับศัตรูเป็นเวลา หนึ่ง turn โอ้โห ใส่ตัวละครตัวนี้เป็นยั่วยุด้วยเหรอ น่าจะต้องแบบ บอกเลย น่าจะต้องใส่แบบเซต speed แล้วก็เซตโล่นะครับผม ไม่น่าจะเป็นตัว damage อยู่แล้ว ให้ผล debuff ลดความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรู ก็สกิลทางด้านของใบ้อย่างสมบูรณ์เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้สกิลพิเศษและสกิลสองได้นั่นเอง ส่วนทางด้านของ skill ประสานครับผม ให้ผลใบอย่างสมบูรณ์กับศัตรูเป็นเวลาหนึ่ง turn ก็ใช้ ulti ดีกว่าประมาณนั้นเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ไปดูการ์ดของเขากันบ้างครับผมก็การ์ดเนี่ยจะเป็นทางด้านของเมื่อใช้ skill สองนั่นเองนะ ก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วก็ข้างล่างครับผมจะให้ผล debuff เอส พี ลบหนึ่งกับศัตรูก็คือลบ เอส พี ของฝั่งศัตรูนั่นเอง แล้วก็ skill ติดตัวครับผมเมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยที่ได้รับผลใบหรือใบอย่างสมบูรณ์เนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผล เอส พี บวกหนึ่งกับตัวเอง ก็เมื่ออัพขึ้น ห้า ดาวก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แล้วก็ เอส พี เนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น สาม ครับผมโหดมาก แค่มีแค่ สอง ดาวเนี่ยก็จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และให้ผล เอส พี บวกสอง นะ เจ็ดสิบ นี่ครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้น ห้า ดาวก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โหดมาก
まったく低俗な連中だね。
แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นตัวละครอย่าง แลงกิสโวสครับผม ก็เป็นรองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทอง เมื่อขึ้น สอง ดาวให้ผล buff เอส พี บวกสอง เมื่อเริ่ม turn skill ปลดล็อกระดับ แอล อาร์ เมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผลอมตะเป็นเวลา หนึ่ง turn เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวต่อการต่อสู้ครับผม และก็ skill หนึ่งครับผม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผล buff เอส พี บวกหนึ่งนั่นเอง skill สอง สังเวย เอส พี ของพันธมิตรจำนวน สอง หน่วย เพื่อให้ผล buff เอส พี บวกสอง กับตัวเอง แล้วก็ buff ที่สอง โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผล debuff ลดฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับเลเวลหนึ่งกับพันธมิตร กับพันธมิตรที่กำหนดเป็นเวลาหนึ่ง turn มันจะลดทีมตัวเองนะเนี่ย ไม่ใช่ศัตรูนะ แต่เป็นจะลดทีมตัวเอง ให้ผล buff ทำไมเขาเขียนว่ากับพันธมิตรที่กำหนดไว้วะ มันควรเป็นศัตรูหรือเปล่า ถ้าลดความลดการฟื้นฟูของทีมตัวเองนี่มันบอกเลย อ๋อ นี่มันลบแปดนี่ว่าอ๋อโอเค มีโอกาสแบบน้อยลงก็ประมาณนั้น ยิ่งยิ่งใครอัพ skill เนี้ยก็การลดฟื้นฟูของทีมตัวเองเนี่ยยิ่งน้อยลงดีครับผม ให้ผล buff เพิ่มความเร็ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นเวลา สอง turn skill พิเศษครับผม ให้ผลปิดกั้นพลังการฟื้นฟูพลังชีวิตกับศัตรูสอง turn และก็ให้ผล buff เพิ่มความเสียหายที่ทำเมื่อเป็นทางด้านของเพิ่มความเสียหายที่ทำเมื่อโจมตีชนะทางนั่นเอง คล้ายๆทางด้านของจิปโซ่เลย ให้ผล debuff ลดฟื้นฟูกับศัตรูเป็นเวลาสอง turn ลดฟื้นฟูเลเวลสาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอ้โห เกือบห้าสิบเลยนะ เร็วแรงอยู่เหมือนกัน ให้ผลปิดกั้น debuff ครับผม แล้วก็คล้ายๆของอ่า มาร์ทนั่นเองนะ คล้ายๆของมาร์ท แล้วก็ skill ประสาน ล้าง barrier แค่นี้เลย ไม่น่าใช้เลยนะ และก็การ์ดของแลงกิส ชนชั้นสูงผู้สุขุม ก็ buff ที่เพิ่มมาเนี่ย เป็นอะไรวะ น่าจะเป็นสังเวย เอส พี ของเพื่อนสองหน่วย ให้ผล buff เอส พี ของตัวเองถึงสาม โอ้โห เริ่มคุ้มค่าแล้วนะ แล้วก็ข้างล่างครับผม เมื่อโจมตีศัตรูที่ได้รับผลปิดกั้นการฟื้นฟูอยู่เนี่ย โจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่สามารถใช้ได้หากเป็นทางด้านของการโจมตีแบบผสานนะครับผม แบบผสานไม่สามารถใช้ได้นะ แล้วไปดูห้าดาว ห้าดาวนี่จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แรงมาก แต่ไม่อัพก็ได้นะ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การเกิดนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ damage อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลย ตัวละครตัวสุดท้าย ยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำ ดีบัฟเฟอร์ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ลงบอสนั่นเองนะ เหมือนจะไม่เก่งแต่ผมอ่าน skill ดูแล้วก็ไม่ได้แย่ครับผม เมื่อโจมตีติด critical เนี่ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผล debuff เพิ่มความเสียหายที่ทำ สิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรู เพิ่มความเสียหายที่รับนะครับผม กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา สอง turn ไม่ซ้อนทับนะ ทั้งหมดเลยนะครับ ติดคีย์แค่ครั้งเดียว แต่ติดทั้งหมดบอกเลยโคตรตึง ให้ผล debuff ลดพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรู ทั้งหมดเป็นเวลา หนึ่ง turn เมื่อใช้ skill สอง เราต้องใช้ skill สองก่อนนะสำหรับ skill อาร์ แล้วก็ skill หนึ่งครับผม ให้ผล debuff ลดคล่องตัว โอ้โห ดีเหมือนกันนะนี่ ลดคล่องตัวด้วย ลดคล่องตัวแบบลดแน่นอน แล้วก็นี่ครับผม skill ที่สองให้ผล debuff ลดพลังโจมตีเลเวลสอง ลดแค่พลังโจมตีนะ ไม่ได้ลดพลังโจมตีเวท สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โหดมากเป็นเวลา สอง turn และ skill พิเศษครับผม ให้ผล debuff หมดสภาพเลเวลสามกับศัตรู เป็นเวลา สอง turn ก็เพิ่มความเสียหายที่ได้รับขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก ให้ผล debuff มุ่งโจมตีกับศัตรูที่กำหนดเป็นเวลา หนึ่ง turn มุ่งโจมตีเนี่ยก็คือ ได้รับความเสียหายเท่ากับการโจมตี critical เลยโอ้โหแบบ มันตีติดคีทุกรอบอะประมาณนั้นโอ้โหบอกเลยโคตรตึง ก็เหมือนจะไม่เก่งแต่ก็เก่ง และก็ skill ผสาน ให้ผล debuff ลดพลังป้องกันเลเวลสี่กับศัตรู ทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่ง turn ซึ่งลดพลังโจมเออลดพลังป้องกันนะครับผมขออภัยด้วยเลเวลสี่ก็จะลดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีพร้อม buff ล้าง buff อมตะออกจากศัตรูก็ตัวละครที่มีอมตะก็จะแพ้ทางตัวนี้ซึ่ง เหมือนผมจะลืมพูดไปนะ ก็ตัวละครที่มีอมตะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ ในตอนนี้นะก็จะมีทางด้านของอาจารย์เฟอร์โกเลียน ตรงนี้ครับ ให้ผลอมตะเป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อพลังชีวิตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ก็อาจจะใช้ได้เหมือนกัน สำหรับทางด้านของ ยูโนะนะล่างชุดว่ายน้ำ และก็มีตัวละครอย่างแรงกิส
連中だね。
ซึ่งเป็น skill เหมือนกันเลย ก็เมื่อ พลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบ ก็จะอมตะหนึ่งรอบ ยูโน่เนี่ยก็จะสามารถ ล้างอมตะได้แต่คุ้มไหมไม่รู้ และการ์ดของยูโน่ ก็จะเพิ่มทางด้านของ โจมตีพร้อมเพิ่มความเสียหาย critical ห้าเปอร์เซ็นต์ กับตัวเองตามจำนวน debuff ที่ศัตรูได้รับอยู่นั่นเองเฮ้ย ตัวละครมันเหมือนจะเป็นตัว damage เลยนะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า บอกเลย น่าจะตัว damage อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ skill ติดตัวโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผล ปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตครับผมก็ปิดกั้นเหมือนกับทางด้านของแรงกิตเลย กับศัตรูเป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อโจมตีติด critical โอ้โหตัวนี้น่าจะต้องทำ cri นะครับเนี่ย เพราะว่า skill เกี่ยวกับทางด้านของ cri เนี่ยเยอะมากเลย เป็นตัว debuffer ที่ต้องทำ damage ปะเนี่ย ก็มาสรุปกันหน่อยครับผมว่า เราเนี่ยควรเลือกตัวละคร เลือกสุ่มตัวละครตัวไหนดี ก็ตัวแรกเนี่ย ก็ ไม่ต้องเลือกเลยนั่นก็คือ ตัวละครอย่าง ยูโน่นั่นเอง ก็ยูโน่เนี่ยเราไม่ต้องเลือกเดี๋ยวมันมาหาเราเองเพราะละครตัวละครตัวนี้ หลุด rate นั่นเองโอ้โหเป็นตัวละครที่ แบบแอตตาเลยครับผมหลุด rate ยับยับบอกเลยตัวละครตัวนี้ เตรียมกระชากรอยยิ้มทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องไปหาเพราะทุกคนมีโอกาสที่จะได้แน่นอน มันก็เข้าไปในตู้ทางด้านของตู้ธรรมดาแล้วนะเอ่อตู้ season ประมาณนั้น แล้วก็ตัวละครที่ควรเลือกที่สุดเมื่อทุกคนอยากเล่นคู่กับทีมแอสตา นั่นก็คือตัวละครอย่างยูโน่นั่นเอง ยูโน่เนี่ยสกิล แอล อาร์ ของเขาเนี่ยเมื่อเป็นสายสีแดงทั้งหมดเนี่ยก็จะเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสกิลต่างๆของเขานี่ก็ มีลดมีเพิ่มมีใบโอ้โหบอกเลย พี วี พี จัดจัดตัวละครโหดมากตัวละครตัวนี้ มีลดคล่องตัวมีใบครับผมโหดนะเอาจริงแล้ว แล้วก็เมื่อเอาไปคู่กับทีมแอสตาเนี่ยบอกเลยโหดมากๆและก็ตัวละครอีกหนึ่งตัว เมื่อเราไม่มีตัวละคร Attacker สีเขียว ถ้าหากเราไม่มีตัวละคร Attacker สีเขียวเนี่ยเราก็สามารถที่จะสุ่ม Langis Wars ได้เหมือนกัน เพราะสกิลของ Langis Wars เนี่ยก็เป็นสกิลที่เอาไป พี วี พี และทางด้านของการโจมตีบอสได้ เพราะมีเพิ่มความเสียหายที่ทำเมื่อชนะทางประมาณนั้นเลย บอกเลยว่าโหดมาก และตัวละคร ก็สามารถใช้คู่กับทางด้านของ ยูโน่ได้เหมือนกัน โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าจะเอาไปตีบอสจริงๆเนี่ยก็ เอาตัวละครตัวนี้ดีกว่าครับผม ตัวละครอย่าง คุณครูแจ็คเดอะริปเปอร์ หรือถ้าใครมีไลอา ก็ไม่ต้องเอาสองตัวนั้นเลยก็ได้นะไลอาโหดกว่าอยู่แล้ว ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าก็ใครคิดว่าควรสุ่มหรือ ควรข้ามคิดเห็นอย่างไรบอกกันมาได้นะ แล้วก็อีกอย่างครับผม อ่า ควรเก็บไว้ ข้างหลังหรือเปล่าเพราะว่า ตัวละคร ในอีกไม่นานเนี่ยพวกแอสตาพวกเนี้ยเขามีข่าวว่าแอสตาเนี่ยจะหลุดมาเป็นตัวธรรมดาด้วย เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก็ได้นะเก็บไว้ดีเหมือนกัน แล้วก็ ตัวที่คือควรสุ่มนะถ้าอยากจะเล่นแอสตาจริงๆอ่ะ มีตัวเดียวคือยูโนยูโนล่าง อัศวิน อ่าร่างรุ่งอรุณสีทองร่างเดียวแค่นั้นครับผมนอกนั้นเนี่ยก็ข้ามเลยก็ได้นะแล้วค่อยไปสุ่มแอสตาซึ่งมันเขามีข่าวว่าจะมาอีกไม่นานน่าจะ หลังตัวละครซีซั่นสี่ของเซิร์ฟเราแล้วก็เป็น ตัวละครซีซั่นสี่ของเซิร์ฟเราอ่ะมันเป็นตัวละครซีซั่นห้าของเซิร์ฟ Japan ประมาณนั้นเลย ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปของผมด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye จ้าจ้า bye ครับผม อาจารย์เอ๋ตัวเอง ไปแล้วครับไปแล้วนะเจอกัน